ก็ครบ 30 นาทีแล้วพี่น้อง กำลังเหลืองงามจ้ะ พุ้นน่ะ สีสัน เฮา
ดีค่ะ
สวัสดีจ้า พี่น้องคะ ออกป่าหน่อไม้มาแล้วจ้า นี่หน่อไม้ที่เฮาได้ค่ะนี่ โอ้ ขออนุญาตนั่งจังซี่เด้อ ค่อยสิถนัด
เอาตามลำบากเลย
ตอนแรกนะคะ พี่น้อง เฮาว่าจะเอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะเอื้อยเนาะ หน่อในดินเฮาก็จะต้มไว้จังซี่นะคะ เทื่อมีคนซื้อเฮาก็จะขาย พอดี FC นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโทรมาว่าเพิ่นอยากได้หน่อไม้จังซี่นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเฮาจะทำการนึ่ง นึ่งแล้วก็แพ็คถุงส่งให้เพิ่น มันจะได้บ่เสียเนาะเอื้อยเนาะเพราะว่าถ้าเฮาต้มเหมือนเฮาต้มกินธรรมดาเนี่ย
แม่น บูดแล้ว
บูดแน่นอนจ้ะ เพราะว่ากว่าจะถึงก็ 2 มื้อ
แม่น
บัดนี้เฮาจะเฮ็ดเหมือนหน่อไม้ถุง เป็นหน่อไม้ถุงดีกว่า
ความขมนั่นแหละจ้ะ เวลาไปกินก็ต้องแกะออกมาแล้วก็ต้มก่อน
แกะออกมาแล้วก็ต้มก่อน มันนั่นเฮ็ดหน่อไม้ถุงมันก็มีหลายวิธี แล้วแต่วิธีไผวิธีมันเนาะ บางคนก็เฮ็ดคาเปลือก บางคนก็เฮ็ดคาเปลือกเลยจ้ะ เฮ็ดง่าย บางคนมันก็แกะแล้วก็นึ่งแล้วก็มาแพ็คถุงเลย เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดแบบแกะแม่นบ่
เฮาจะแกะก่อน ปอกเปลือกก่อน
จ้ะ แต่ตอนนี้เฮาซ่อมหน่อไม้ก่อนจ้ะ
ปอกเลย
ปอกนำเนาะ
ปอก
ซ่อมไปนำ แกะไปนำเนาะ
ปอกแล้วเฮาก็ไปล้างให้สะอาด แล้วเฮาก็นึ่ง แล้วก็แพ็คถุง บ่ยาก ง่าย
ๆ อันนี้ก็เอาไว้แล้วเนาะ อันไว้แกงก็ได้ตัว
อ๋อ
อู้ จะเป็นงามพี่น้องค่ะ
เอาจบไปหาอันยา
ขึ้นน่ะ งามคัก เฮาบ่มีอันกะต่ามาใส่เปลือกเนาะ
เดี๋ยวเฮาก็หอบใส่สาดไปเททิ้ง
เทลงให้ปลากิน
เทลงให้ปลากิน ปลากินบ่ล่ะ
กินสิ อะไรที่มันย่อยได้มันกิน
มื้อนี้เฮาไปสวยแน่ อากาศฮ้อนฮ้อน อันนี้บ่ได้ดอก เฮาเอาไว้แกงอันนี้ แต่ที่จริงน่ะ อันเป็นคอน่ะ นึ่งแซ่บเด้น่ะ
นี่
ซ่อมงามๆ อันนี้เฮาตัดบ่ ตัดเนาะ
ไล่ปลาน้อยนี้ จังได๋ก็กิน บ่มีบดเลย
เสียดายแต่ว่าฝนมันบ่ตกเนาะ
แม่น
คันฝนตกนี่หน่อไม้มันจะขึ้นอย่างคักเลยพี่น้อง
อันนี้หน่อไม้ในดินก็ยังเหี่ยวเลย
แม่น ขนาดอันหน่อนางดินก็ยังเหี่ยวเลยจ้ะ เฮาสับมานะ
ฮ้อน
อากาศก็ฮ้อน ในกอหน่อไม้ เอ้า เอ้า
เปียกเบิดว่าแต่อาบน้ำ
จ้า งามค่ะ
มา มาปอกซอยกัน
เอานึ่งแบบใด
ฮะ
นึ่งแบบใด
นึ่งใส่ไฟ ใส่หม้อแล้ว
<laughs>
นึ่งแบบใดพะนะ นึ่งใส่ไฟหั้นแหล้วว่าติ ไปหาหน่อไม้น้ำกะเบิดพี่น้อง น้ำกะติกหนึ่ง โอ้
น้ำกะติกน้ำแข็ง
แม่น
กินจนเบิดสามคน เกือบตายออกมาจากป่าหน่อไม้มา
ปากจนฟ้าวหมด
กว่าสิขี่รถหาร้านได้บัดนี้ ทั้งหิวข้าว
หิวข้าวก็หิวว่าติ โอ้ จะแม่นงามอ่อนงามคักอีหลีเด้นี่ เลือกอันหน่องามๆ นึ่งให้
นี่จังซี่ล่ะ หน่อใหญ่ๆ งามๆ นึ่งให้เพิ่น
แม่น ตอนแรกเฮาว่าเฮาจะแวะเอาหอยนำเนาะ หอยกาบ <laughs> ย้อนน้ำเบิดนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้แวะไสเลย
ทนความร้อนก็บ่ได้ แล้วก็น้ำเบิด หิวข้าวก็หิว มันใส่แฮงหลาย หาหน่อไม้มันบ่คือหาเห็ด ยากกว่าหาเห็ดหลาย
ยากกว่าหาเห็ดครับ
แม่น
ต้องได้ทาง เวลาหน่อไม้มันอยู่ใน เฮาก็ต้องได้ทางเบิ่งคลิปนั่นล่ะ
ได้หมอบได้คลาน
ได้หมอบได้คลานไปเอา
เห็ดนี่ยังเคลียร์เคลียร์ไปนะ
จ้ะ
แต่อันนี้ต้องหมอบซองครับ
เบิ่ง ตาเซาแสบแล้วบ่ ไม้ทางตาเรา
ไม้ไผ่เหรอ
ไม้ไผ่ดีดตา
โอ้ คันแม่นตาเป็นยังไง
ยายสิอยู่จังได๋
ยายสิอยู่จังได๋นะ
<laughs> มีคนฮู้ทัน เห็นบ่ สวยงามตันเลย เหมือนเจ๊มกเลยนี่
ตันมึกลึก
<laughs> ตอนนี้เฮากะล้างหน่อไม้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็จะเลือกเอาหน่อใหญ่ไว้พอหน่อใหญ่ เอาหน่อน้อย เบิ่งหน่อน้อย ลงพอหน่อน้อยแม่นบ่
นึ่งหน่อใหญ่ก่อน
นึ่งสองชั้นบ่ได้บ่
ฮะ
นึ่งสองชั้นบ่ได้บ่
ชั้นเดียวดีกว่ามั้ง
บ่
เพื่อความชัวร์
เอาแยกหน่อน้อยไปไว้พุ้นซั่น
นี่หน่อน้อยใส่นี่ หน่อน้อย <laughs> เป็นตากินบ่
หน่อน้อยเด้อจ้า แซ่บจ้ะพี่น้อง
หน่ออ้วนๆ เอาใส่นี่ไว้
เอาหน่อจ่อยๆ ไว้ทางนี้
ขอมาใส่นี่ ซึ่งนี่ตั้งแต่เข้าโรงเรียนอยู่พุ้นเด้นี่ ตะกี้แม่พาขายไข่ลูก
บ่
ไข่นึ่ง ซื้อมานึ่งไข่ขาย แล้วเวลามีการมีงาน แจกข้าวบ้านผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็มายืม
มายืม
จนว่าเก่า เจ้าของบ่ได้ใช้ดอก
<laughs>
เซาขายของ
ได้แล้วจ้าพี่น้อง รอน้ำเดือดนะคะ เฮาก็จะเอาอันใหญ่นี่ไปขึ้นซะก่อน เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน น้ำเดือดแล้วพี่น้อง เฮาจะเอาซุมใหญ่ลงก่อนจ้ะ นึ่งไว้ 30 นาทีจ้า นี่เดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน นึ่งไว้แล้วเฮาจะมาแพ็คค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วพี่น้อง กำลังเหลืองงามจ้ะ พุ้นน่ะ สีสัน เฮานึ่ง 30 นาทีหรือ 20 นาทีก็ได้เด้อจ้ะ เฮาสินึ่ง 20 หรือ 30 นาทีก็ได้ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะ ถ้าเฮานึ่งโดนน่ะ ถ้ามันสุกหลายมันจะแดงจ้ะ แล้วมันก็จะบ่เป็นตากิน อันนั้นเอาชุดสองขึ้นไปนึ่งอีก เดี๋ยวเฮาจะมาแพ็คกันจ้า เอื้อยเป็นคนมัด แล้วก็เฮาจะเอิ้นว่าเฮ็ดสุญญากาศบ่
ซีลถุง
ซีลถุง
แบบบ้านๆ เฮาจ้ะ
จ้า
ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดหลายคนมาแล้วก็ลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งจ้ะ ใส่น้ำในกระคุเฮานี่แหละ ง่ายดี
ให้เอาน้ำน่ะอยู่ คือให้มันจุ่มลงไปแล้วก็ให้มันพ้นถุงซี้นะจ๊ะ เอาหน่อรุ่นเดียวกัน
รุ่นใดก็ได้
เฮาจะบ่ใส่หลายเนาะ ต่อหนึ่งถุงเนาะ
ให้กินเวลาหนึ่ง
เออ คาบหนึ่ง คาบหนึ่ง
พอปะ
อ่ะ พออยู่
โอเค สวย
คือเฮาจะเฮ็ดถุงละคาบก็พอ วิธีจุ่ม เฮาก็จะค่อยๆ ไล่ลง จุ่มลง นี่จ้ะ
มัดบ่ให้อากาศเข้า
อู้ อันนี้งามงาม นี่พี่น้อง
แล้วเราก็ค่อยจะมาซ้อนถุงอีกทีหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
อีกหนึ่งชั้น
อันนี้จะบ่ใส่หลายหน่อ
งามเนาะ เนาะ
แม่น
นึ่งแล้วงาม
นึ่งแล้วงามๆ จ้ะ นี่
มา
เห็นบ่
เราทำเหมือนโรงงานเลย แต่ละแผนก
<laughs> โรงงานเล็กๆ บ่
โรงงานครอบครัว
อันนี้เพิ่นสั่งแล้วจ้ะ เราก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น ย้านแต่ถุงขาดนะ บ่ขาดดอกเนาะ
ถุงบ่ขาด ถุงกันร้อน
นี่จ้ะ มันคือของหน่อไม้ของเฮามันเป็นหน่อไม้ขี้ แล้วอันหน่อมันจะเป็นคอลอแคแลจั่งซี้นะพี่น้อง
คอลอแคแล
จ้า เวลาจะไปกินน่ะ เฮาต้องเอาไปต้มอีกเด้อจ้า เพราะเฮานึ่งให้มันสุกซื่อๆ
รสชาติ
ก็บ่ถึงว่ากับสุก แม่น อันนี้คือรสชาติขม เฮาต้องนำไปต้มอีกจ้า
บางคนเพิ่นจะเวลาต้มหน่อไม้อะ เพิ่นจะใส่เกลือกับน้ำตาล
เพื่อลดความ
ใช่
ลดความขม
แม่น
แล้วแต่ผู้มักเทคนิคไผมัน
ความเชื่อ เคยเฮ็ดงานกับอันคนกัมพูชา <laughs> เพิ่นให้ใส่ผงนัวลงไป
แม่นบ่
เคล็ดลับเพิ่น เพิ่นว่า
เคล็ดลับคนกัมพูชาคือใส่แป้งนัว ใส่ผงชูรสเฮานี่ลงไป ใส่หลายบ่
แล้วแต่ตามแต่หม้อเฮา หม้อใหญ่หม้อน้อย แล้วแต่เฮาต้มหลายต้มน้อย
จ้ะ คาบหนึ่งพอดีเนาะ ส่ำนั้นเนาะ
แม่น พ่อใหญ่บ่เคยเห็นว่าลูกเฮ็ดอีหยังกันคือจุ่มน้ำ
อีกจักหน่อยหน่อไม้ไร่ออก เฮาก็จะไปหาหน่อไม้ไร่มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง
หน่อไม้ไร่นี่แซ่บจ้ะพี่น้อง
หน่อไม้ไร่จะแซ่บ จะบ่ขม
คิดว่าจะแซ่บกว่าถุงหน่อไม้เลยเนาะ
แม่น
เอามาเฮ็ดหยังกินก็แซ่บกว่า ขายหลายก็เบิดเท่านั้น นม ไอ้หยังนะ มดคันหลายก็
มดคันหลาย แต่มื้อนี้ก็มดว่าซั่นอยู่ มดดำ
หน่อไม้คือเป็นตาฮักแท้วะ
เนาะ ดีใจดีใจเด้พี่น้องเวลาได้เฮ็ดอีหยังจั่งซี้นะ
มีความสุข
เอ้าอันนี้เฮ็ดถุงน้อยเพราะว่าจะได้อันนั้นอีกถุงหนึ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวถ้ามันน้อยเกินไป เฮาก็ให้เพิ่นเฮ็ดสองถุงเอาเวลาเฮ็ดกิน บางทีกินคนเดียวก็ อยากได้ถุงน้อยๆแกะออกมาแล้วกินหมดเลยจั่งซี้นะจ้า นี่ พอดีงาม <laughs> นี่เด้
มา
อันนี้น่าจะกินคนหนึ่ง <laughs> คนหนึ่งอิ่ม นี่จ้าพี่น้องอันนี้เฮาซีนถุงออกมาแล้วแม่นบ่ ซีนแบบ อีสานบ้านเฮา <laughs> แล้วก็เฮาก็จะมาซ้อนถุงอีก
บ่ให้มันมีอากาศในถุง ซีลเฉพาะถุงแรกแล้วจ้ะ
จ้ะ บางคนเพิ่นก็ซีลถุงสองคือกัน เนี่ย เฮาก็จะมา ใส่ซ้อนถุง นี่จ้ะ มัด บ่ให้อากาศเข้า นี่จ้าพี่น้องซ้อนถุงเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องเบิ่ง
อันนี้เฮาเฮ็ดส่งให้
ให้ FC
FC จ้ะถ้าเฮาเฮ็ดเก็บไว้เองเฮาก็จะเอาเชือกฟางมัด
แม่น
คือพวงมาลัย <laughs> เอาไปห้อยไว้
แล้วก็ห้อยไว้
เอาไปแขวนไว้นำลาว
กินได้โดน
แขวนไว้ไทยบ่ได้บ่
แขวนไว้ไทยบ่ได้ต้องแขวนไว้นำลาว
<laughs> อุ้ยเป็นตาฮักเนาะเบิ่งแหน่
เคยเฮ็ดแต่หน่อไม้เลี้ยงยาวๆแม่
เนาะ
มาเฮ็ดหน่อแม่เฮ็ด
อันนี้มาเฮ็ดหน่อไม้บง
ใส่ถุงหน่อยก็ได้หน่อไม้ขี้
หน่อไม้ขี้เออหน่อไม้ขี้
ใส่ถุงหน่อยก็ได้ถ้าว่าหน่อไม้อันนั้นน่ะต้องซื้อถุงยาวเลยเด้
แม่น ถ้าเป็นหน่อไม้เลี้ยงเราต้องซื้อถุงใหญ่กว่านี้ อันนี้ถุงเฮาขนาดเท่าใดก่อนนี่
7 คูณ 11
7 คูณ 11หนึ่งเด้เพราะว่าหน่อไม้เฮาหน่อน้อย น่ารักน่ารัก อันนี้ยังบ่แล้วเด้พี่น้อง เหลืออีกซึ่งหนึ่งจ้า
จ้า
แต่ว่ามื้ออื่นน่ะ เฮาจะเฮ็ดขนมจีนแจกไทบ้านจั่งซี้นะค่ะ ก็มี FC เพิ่นใจดี เพิ่นก็
เพิ่นอยากเฮ็ดบุญ
เพิ่นอยากเฮ็ดบุญให้ คือผ่านแพรวพราวจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นก็เลยมอบเงินมาแล้วก็ให้เฮาไปซื้อขนมจีนมาเฮ็ด เฮ็ดน้ำขนมจีน แล้วก็เอาขนมจีนใส่ แล้วก็ไปแจกไทบ้านจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวแพรวสิให้เอื้อยแพ็คต่อ ก็เลยสิไปซื้อ สิไปเตรียมของซะก่อนเนาะ
แพรวต้องไปสั่งขนมจีน
จ้า ต้องไปสั่งขนมจีน ไปซื้อของ เดี๋ยวจะให้เอื้อยแพ็คอันนั้นต่อ แต่ว่าคลิปเฮาก็จะจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนี่ล่ะ มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆนะจ้ะ นี่
เสร็จจากแจกขนมจีน มื้ออื่นก็ไปส่งให้เพิ่นเลยเด้อ
จ้า เสร็จแจกขนมจีนแล้วก็จะไปส่งของให้เพิ่น เพราะว่าก็มี FC เพิ่นสั่งน้ำปลาร้ากับขนมจีนเข้ามานำ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ว่าอุดหนุนเนาะ ซอยอุดหนุนเฮาเข้ามานะคะ ก็ย้อน FC นี่ล่ะ เฮาหั้งได้เฮ็ดจั่งซี้ ถ้าบ่มี FC เฮาก็อยู่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้เฮานำแหน่ ให้ได้มีกำลังใจได้ไปหาหน่อไม้ เฮาก็อยากไปหาเห็ดอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ฝนบ่ตกเห็ดบ่ออกเด้อจ้ะ อ่ะ นี่ได้ละ อันนี้ซึ่งแรกเฮาได้เจ็ดถุง นี่จ้ะพี่น้อง ซึ่งแรกได้เจ็ดถุง กะมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ที่เหลือก็จะให้เอื้อยเฮ็ด เดี๋ยวจะไปตลาดซะก่อนเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ